ใครที่มีปัญหาความงงนะคะ เรื่องการหาผลรวมต่างๆ คือเราต้องการหาผลรวมแต่ว่าไม่ได้หาทั้งหมด เรามีเงื่อนไขบางอย่างนะตอนที่นุ่นยังไม่รู้ Sumif เนี่ยนะคะ มาถึงนุ่นก็ไปใส่ฟิลเตอร์ก่อนเลย ฟิลเตอร์ปุ๊บ เราก็มาหาว่า ตุ๊กตาเราก็เอารถถังออกนะ ก็มาหาว่าตุ๊กตามีแล้วก็มาดู 13 ตัวทีนี้ก็มานั่งพิมพ์ 13 แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันมีวิธีที่เร็วกว่านั้น Sumif นะคะมีอยู่ 2 แบบ อย่างแรกนะคะคือ Sumif แบบธรรมดา เป็นการหาผลรวมของ 1 เงื่อนไขเท่านั้น ถ้าเงื่อนไขที่เราตั้งไว้เนี่ยมันถูกต้องนะ มันก็จะหาผลรวมให้เรา แต่ถ้ามันผิดเนี่ยมันก็จะไม่หาผลรวมให้เรา อย่างที่ 2 คือ Sumif แบบมี s มี s เนี่ยก็คือมีหลายเงื่อนไขนะคะ คือมีหลายเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขสมมติว่าเราตั้งไว้ 2 อันเนี่ยแล้วมันถูกทั้ง 2 อันอ่ะ มันก็จะหาผลรวมให้เรา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราอ่ะเป็นร้านขายตุ๊กตานะคะ ร้านขายของเล่น แล้วเราอ่ะต้องการที่จะดูยอดขายของเราว่าเราขายไปกี่ตัวแล้วนะคะ แล้วในร้านขายตุ๊กตาของเราเนี่ยมันก็มีรถถังด้วย เราก็เลยมีตุ๊กตากับรถถัง2อย่างนะคะ แต่เราต้องการหาผลรวมของทั้งสองนะ ใช้สูตรไปเลย แล้วก็วงเล็บเปิด range เนี่ยก็คือระยะห่าง ระยะห่างของอะไรนะคะ เหมือน อารมณ์เหมือนเรามีปูอยู่10ตัวนะ แล้วเราเอาฝามาครอบว่าเราอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกว่าเราจะเอาปูตัวไหนนะคะ ทีเนี้ย เราต้องการจะครอบอะไร ครอบเงื่อนไขไง แต่เราต้องหา range ก่อน เราต้องหาอันใหญ่ก่อน แล้วเราค่อยไปเลือกเงื่อนไข เงื่อนไขเนี่ย เงื่อนไขอันที่2นะคะ ก็คือตุ๊กตา ตุ๊กตาเนี่ย เราต้องไปดูก่อน ตุ๊กตามันอยู่ในสินค้านี่ เราก็ไปครอบสินค้าเลย ทีนี้เราก็ F4 ก่อน เพื่อที่ให้มันไม่ได้กระดุกกระดิกไปไหนนะ หลังจากนั้นเราก็กดคอมมาแล้วก็ไปดู criteria แปลว่าเงื่อนไข เราต้องการเงื่อนไขอะไร ตรงเนี้ยมันบังไว้เนาะ แต่เราต้องการเงื่อนไขก็คือตุ๊กตา มันคือสินค้าอันเนี้ยแหละ เราก็อาจจะกด เซลล์นี้นะ แล้วเลื่อนไป2ที ทีนี้มันก็จะไปอยู่ตรงเซลล์ที่เราต้องการและ เราก็กด F4 คือเราต้องการล็อกคอลัมน์ไว้ แล้วก็ให้มันเลื่อนลง เพราะมันมีรถถังอีกอันนึงใช่ไหม แล้วเราก็กดคอมมา ทีนี้เราไปดู sum range sum range คือผลรวม เราต้องการหาระยะห่างของผลรวมของเราเนี่ย มันอยู่ในช่องไหน ก็คือช่องจำนวนนั่นเองนะคะ เพราะมีอยู่แค่2ช่อง เราต้องการที่จะหาผลรวมของจำนวน ก็ไป ครอบไว้ที่ช่องจำนวนนะคะ แล้วก็กด F4 วงเล็บปิดได้เลย enter ทีนี้มันก็จะคำนวณมาให้เราแหละ ได้ทั้ง2อันเลยนะเนี่ย สมมติว่าเราไม่มีอันที่2ใช่ไหม เราก็ลากลงมาแบบนี้ มันก็จะหาผลรวมของอะไร พอมาเช็คสูตร เห็นไหม เมื่อกี้เราทำให้มันล็อกไว้ตรงนี้ให้มันเลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันก็จะหล่นลงมาตรงรถถังพอดี เวลาที่เราเช็คสูตรนะคะ เราก็มาคลิกตรงนี้ ตรงอันนี้นะคะ แล้วเราดูว่าเนี่ยสีมันจะไปตามตรงนี้เลยที่เราเลือก อันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยสีแดง สีขนาด อันนี้ก็คือเป็นสีของตรงนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาดูมันก็จะเช็คสูตรได้ง่ายขึ้นนะ ก็กลายเป็น 2 มาเช็คซิว่าตุ๊กตามีเท่าไหร่เนี่ย เห็นไหม แล้วก็มาเอารถถังออกเมื่อกี้ ก็คือมี 13 นั่นเอง อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จบสูตร sum if ไปแล้ว ต่อไป sum if แบบมี s sum if แบบมี s นะคะ ก็จะมีหลายเงื่อนไขนะ เราตั้งโจทย์มาว่า เราต้องการหาผลรวมของตุ๊กตาสีฟ้าตัวเล็ก แต่ว่าสินค้ามันก็มีแต่ตุ๊กตาเหมือนกัน เราก็ตั้งเงื่อนไขแค่ 2 อย่างเท่านั้นก็คือสีฟ้ากับเล็กนะคะ เริ่มกันเลย เท่ากับ sum if มี s วงเล็บเปิดนะคะ มาถึง sum range sum range คือผลรวมระยะห่างของผลรวมจำได้ไหมเมื่อกี้ ผลรวมคือเราต้องการรวมอะไร รวมจำนวนไง เราก็เอาไปครอบไว้ที่จำนวนนะคะ แล้วก็กด F4 เพื่อล็อกเซลล์ หลังจากนั้นมาที่ criteria range criteria นะคะ แล้ว range ด้วย ก็คือระยะห่างของอะไรเงื่อนไข ระยะห่างของเงื่อนไขนะคะ แล้วเราก็ต้องไปครอบอะไรเงื่อนไขที่1อ่ะ เราต้องการไปดูสีมันใช่ไหมเราก็ไปครอบที่สีเลย แล้วก็ F4 F4 comma แล้วเขาก็ถามว่า criteria ต้องการอะไร ต้องการสีอะไรนะคะ เราก็ไปคลิกไว้ที่สีฟ้า ล็อกเซลล์ คอมมา ยังมีขนาดอีก criteria range อันที่2คือขนาด เราก็ไปครอบไอ้ขนาดไว้ แล้วก็ F4 คอมมา criteria ที่2คือขนาด จริงๆอ่ะมันอยู่ตรงอันนี้เลยเนาะ เราก็ใช้สูตรเดิม มันบังไง มันเยอะ แล้วทีนี้มันเลื่อนมาใช่ไหม เราก็เลื่อนขึ้นไป แล้วเราก็กด F4 ปุ๊บ แล้วก็จบแล้วนะคะ คือเขาจะให้ตั้งเงื่อนไขได้เยอะมาก แต่เรามีแค่2เงื่อนไขเท่านั้น ก็กดอะไรคะ วงเล็บปิดนะ แล้วก็ enter ทีนี้ก็จะได้เลขแล้ว 16 ไหนลองไปเช็คซิว่าสีฟ้าอันเล็กเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอาอันใหญ่ออกไป มี 16 โอเค ก็ถือว่าผ่านแล้วนะคะ ถ้าใครยังงงก็สามารถไปโหลด Excel อันนี้ลองมาฝึกทำดูได้นะคะ แล้วก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย